สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะนำสูตรผิวขาวแบบง่ายๆมาฝากเพื่อนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายเลยนะคะ เป็นสูตรที่ช่วยทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้ากระจุดดำช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายเป็นสูตรที่ช่องต่างประเทศนำมาแชร์นะคะ แล้วก็มีช่องของประเทศไทยหลายๆช่องเลยนะคะ ที่นำมาแชร์ และสูตรนี้มุกก็ทำเป็นประจำเลยนะคะ คือทำสลับกับสูตรอื่น รู้สึกว่าผิวหน้าจะดีมากเลยค่ะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ก็แนะนำให้ใช้สูตรนี้ได้นะคะ และสำหรับคนที่ผิวบางหรือว่าผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะสำหรับขั้นตอนและวิธีทำจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือยาสีฟันค่ะ จะใช้เป็นยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ถ้าจะให้ดีแนะนำยาสีฟันที่เป็นแบบเจลนะคะ คือตัวนี้คือเขาจะไม่ทำให้แสบหน้าแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปนะคะสำหรับยาสีฟันเราก็จะใช้1ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราใช้นมรสจืดค่ะ นมรสจืดเขาก็จะช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยทำให้ผิวขาวเนียนกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ นมรสจืดเราก็จะใช้1ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้น้ำมะนาวค่ะ ใครที่แพ้น้ำมะนาวหรือว่าผิวบางก็ใช้เป็นน้ำมะเขือเทศ หรือจะใช้เป็นวิตามินซีก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นเจลเลมอนก็ได้ค่ะ จะใช้เป็นเจลมะเขือเทศ เจลส้มก็ได้นะคะ น้ำมะนาวเราก็จะใช้ครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายเราจะใช้น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเขาก็จะช่วยลดสิวฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวนะคะ แล้วก็ช่วยสมานแผลให้หายเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับน้ำผึ้งเราก็จะใช้ครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนที่การใช้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้มาร์กหน้าของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ สูตรนี้ก็ใช้ได้ทั้งลำคอรักแร้หรือว่าขาหนีบนะคะ หรือบริเวณตรงไหนที่มีจุดด่างดำก็ใช้ได้นะคะ หรือว่าหลังมือของเราก็ใช้ได้ค่ะสำหรับสูตรนี้ก็มาร์กทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้ง หรือว่า 2-3 ครั้งนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูนะคะ มีหลายคนเลยที่ทำในสูตรนี้แล้วดีนะคะ แล้วก็นำเอามาแชร์ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ